ภายในงานพระอาจารย์ได้นำผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายบูโรสนะครับประเทศสวีเดน ประกอบพิธีกรรมทั้งที่วัด และผ่านระบบออนไลน์คือระบบ Zoom นะครับ โดยมีการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็หลับตารวมใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆสบายๆ จากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับ ผู้แทนสาธุชนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับคณะสงฆ์ได้ให้ความเมตตาสวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากนั้นนะครับ สาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ครับก็เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการี และบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว โดยที่วัดพระธรรมกายบูโรสแห่งนี้นะครับก็เป็นอารยสถานแห่งการเข้าถึงธรรม มีแมกไม้สีเขียวนะครับที่สวยสดงดงามทีเดียว หลังจากนั้นนะครับทุกท่านก็ร่วมกันนะครับถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายบูโรส ประเทศสวีเดนครับ